สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮามาเล่นเกมบาคาร่าไปนำกันเนาะ มื้อนี้เฮามีทุนที่สองร้อยเนาะ มื้อวานนี้เอาทุนไปแล้วเนาะ มื้อนี้จะมาเอากำไรเนาะพี่น้องเนาะ เอามาลุยนำกันว่ามันสิได้บ่เนาะ ไปแดงก่อนตอนนี้นะ ว่ามันสิตัดบ่เนาะ ถ้าบ่ตัด จังค่อยไปเนาะ จังค่อยนำฟ้าไป เพราะว่าย้านมันสิออกสี่เนาะ ฟ้าสี่แดงสี่ฟ้าสี่เนาะ โอ้โห มันออกมาแบบนี้เนาะ อ่าโธ่ คันซั้นนำไปเลยเนาะพี่น้อง นำไปเลย นำฟ้าเลยพี่น้อง มา นำฟ้า มื้อนี้ มื้อนี้สิเอากำไรได้เท่าใดเนาะ เบิ่งไปนำกัน นะ นำฟ้าไปก่อน ใจเย็นๆเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ รูปแบบเกมมาแบบใดเนาะ เราก็ต้องไปแบบนั้นเนาะ ถ้ามันเปลี่ยนก็ถือว่าจะเปลี่ยนมันเนาะ โอเคเนาะ บวกมาเนาะ ไม้หนึ่ง โอเคเนาะ บวกมาไม้หนึ่งแล้วพี่น้อง มา
Start betting. Honey,
มื้อนี้ก็มา
please buy me a drink.
บรรยากาศคือเก่าเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ถนน
The time to
ลมพัดเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ เอามานี่มาเบิ่งว่ามันสิได้บ่เนาะ ตอนนี้ มันสิเข้าตามที่คิดไว้บ่
No more bets.
มันสิลงสี่แถวแท้บ่เนาะ มา เบิ่ง มาลุยเลยบาดนี้ โอเค ปอกกามาพี่น้อง โอ้โห
Dragon has
บวกมาแล้วพี่น้อง บวกมา
Tiger has seven.
บวกมาหนึ่งไม้พี่น้อง บวกมาหนึ่งไม้ บวกมาหนึ่งไม้
Betting and trust your instincts.
โอเคเนาะ ตอนนี้มาอยู่ที่สองพัน
In ten seconds,
ไปตาละพันเลยพี่น้อง ลุยไปเลย ถ้ามันสิออกแนวนี้นะ ก็ต้องออกให้มันสุดเนาะ ไป จัดหนักไปเลยพี่น้อง ใจสั่นตัวสั่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห มา มันลุยนำกัน สี่ โอ้ อันนี้เขาเอิ้นว่าโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ โชคดี
Has two.
โอเค โชคดี สี่ก็ยังกินเนาะพี่น้อง โอ้โห คิดว่าสิเสียแล้วตอนนี้
You can check
โอเค ถ้าว่ายังมีบุญจังซีเนาะ ไปต่อเลย
ten seconds.
ไปต่อเลยครับพี่น้อง มา มันต้องลงยาวแหละตอนนี้นะ มันสิลงยาวส่ำใดเนาะ ค่อยๆไปก่อน บ่มั่นใจคือกันเนาะ แต่ว่าก็ห้าสิบห้าสิบนั่นแหละเนาะ มา เบิ่ง เบิ่งไพ่ไปนำกัน แปด แปดจังไดแปด โอ้โห แปดแปดเนาะ ชนกันพี่น้อง โอ้โห ຫຼຸດທຶນไป สองร้อยห้าสิบ บาทเนาะ โอ้ยเนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่น้อง
Win money.
ชนจังซี่เนาะ เบิ่ง
Ten seconds before the time to become rich.
เบิ่ง อ่า ฟ้าแถวทำอิฐเนาะ มันจะ มันเสมอเนาะ เสมอแต่ก็ยังลงได้เนาะ ไปนำ
No more bets.
แดงเสมอแต่ก็ลงได้คือกันเนาะ เบิ่งมันสิลงได้แท้บ่เนาะ มาลุยนำกันว่ามันสิโอเคเข้าตามที่คิดบ่ หกแต้ม โอ้ย เออ โอ้ย ห
Dragon has six.
กก็ยังกินเนาะพี่น้อง
Tiger has three.
โอ้ย สุดยอด
Dragon wins.
หกแต้ม หกสาม โอ้ย สวยสวยสวยนะนี่นะ ถ้ามันยาวจังซี่เนาะ มันก็ต้องยาวไปต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เบิ่งเบิ่งนำกัน แต่ว่ายังอีกตาหนึ่งเนาะ ตาสุดท้ายเนาะ
Chances wait for no one.
ว่ามันสิแหล่งลากไก่ไอ้สามแถวทำอิฐบ่เนาะ มา ทบกำไรไปเลยพี่น้อง ทบกำไรไป มันสิเข้าบ่ตอนนี้ถ้าเข้า โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง มาไม้ใหญ่สุดเลยนี่ เออ สวย สวยสวย ปอกกาปอกแอดเนาะเป็นปอกกากินเนาะ โอ้โห
Dragon wins.
สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ มา ตานี้เนาะ ตานี้ ตาที่ค่อยเว้าเมื่อกี้นะ ถ้ามันลงเสมอหลายแถวนั่นนี่เนาะ มันต้องลากลงเนาะ อันนี้มันเปอร์เซ็นต์หลายก่อนเนาะ ลองไปเบิ่งเนาะ แต่ว่าตามปกติแล้วเนาะ คนที่ลิ้นคนอื่นเขาเจ้าจะไปฟ้าเนาะ แต่ว่าข้อยสิไปกงกันข้าม
No more bets.
ว่ามันสิกินบ่ มา มาลุยนำกัน อ๋อมา หวานหวานเจี๊ยบเจี๊ยบให้เลยเนาะ ถ้าเข้าตานี้พอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มันบ่เสมอไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเนาะ ที่ว่าเข้ามาชมมาเชียร์เนาะ ช่องของข้าพเจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์ให้ผมด้วยครับพี่น้องทุกคนเนาะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าในมื้อนี้ถือว่าเราทำกำไรได้ อ่า สี่พัน เนาะ